สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันศุกร์ที่ 12 เมษายนนะคะ ตัวราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ บวก 0.17% มาปิดที่บริเวณ 1,560.74 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ทั้งนี้การ ราคาทองคำนะคะในช่วงต้นมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงแรกนะคะ หลังจากรายงานจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐ ปรับตัวลดลงมากกว่าที่คาดการไว้นะคะ ก็บ่งชี้ถึงภาวะตลาดแรงงานที่ปรับตัวดีขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำในช่วงท้ายนะคะ มีการดีดกลับขึ้นมานะคะ เมื่อค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ อ่อนค่าลงมานะคะ เนื่องจากผลของค่าเงินยูโรที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 6 สัปดาห์นะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมของอิตาลีและสเปนปรับตัวลดลง นอกจากนี้ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ก็ยังช่วยพยุงราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ภาวะโดยรวมของตลาดทองคำนะคะ ยังมีแรงกดดันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแรงขายจากกองทุน SPDR นะคะ ที่ยังคงขายต่อเนื่อง วันนี้มาขายอีก 2.11 ตันนะคะ มาถือที่ระดับ 1,181.42 ตันนะคะ และตัวภาวะเศรษฐกิจโลกที่แนวโน้มดีขึ้นช่วยผลักดันในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงให้ปรับตัวดีขึ้นนะคะ และแนวโน้มการขายทองคำออกมาของไซปรัสนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาการชำระหนี้เนี่ยแนวโน้มหลักๆปัจจัยหลักๆโดยรวมเหล่านี้นะคะ ก็กดดันให้ราคาทองคำยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะคะ ขณะที่ในตัวของ EU เองนะคะ ก็ยังเริ่มที่จะ พยายามแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่ากรีซนะคะ อัตราการว่างงานยังคงสูงขึ้นไปประวัติการนะคะ 27.2% ดังนั้น ภาวะของทางเศรษฐกิจยุโรปที่ยังไม่ได้ดีนักนะคะ อาจจะเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำต่อได้นะคะ ทีนี้ทางของเอเชียเองเนี่ย ตัวเกาหลีเหนือนะคะ อาจจะมีการยิงขีปนาวุธฉลองวันสำคัญของชาติในวันที่ 11-15 เมษายน ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ของเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิดนะคะ รวมไปถึงของตลาดน้ำมันเองเนี่ย มีการปรับตัวลดลงมานะคะ หลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพลังงานสากล IEA นะคะ ปรับลดการคาดการณ์ความต้องการน้ำมันนะคะ OPEC เองก็มีการปรับลดความต้องการน้ำมันดังนั้นนะคะ ราคาน้ำมันอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่เมื่อวานนี้ประกาศออกมาอย่างที่บอกว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะคะ มาอยู่ที่ 346 นะคะ K เท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้านำเข้านะคะ ปรับตัวลดลงเล็กน้อย 0.5% ค่ะ ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำเองนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาทองคำยังเป็นขาลงนะคะ แต่ทั้งนี้จะมีการชะลอตัวอยู่ในกรอบนะคะ ซึ่งยังตั้งฐานเหนือบริเวณ 1,550 ตรงจุดนี้เองนะคะ ไม่ได้บอกว่าราคาทองคำจะมีการดีดกลับขึ้นมาแรงๆนะคะเพียงแค่การชะลอการปรับตัวลดลงเท่านั้น ซึ่งเราต้องรอดูการทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ แต่ indicator พร้อมที่จะปรับตัวลดลงนะคะ วันนี้อาจจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวที่จะประกาศออกมานะคะ รวมไปถึงการแถลงการของนายเบนเบอร์นาเก้ในเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ต้องติดตามการแกว่งตัวของราคาทองคำโดยรวมแล้วราคาทองคำยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะคะ ดูฐานรับสำคัญแรกบริเวณ 1,555 1,550 นะคะ ถ้ายังตั้งฐานเหนือบริเวณเหล่านี้นะคะ อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปสั้นๆ ทดสอบใกล้บริเวณ 1,570 1,575 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ยังเน้นการ short position นะคะบริเวณแนวต้าน เนื่องจากอาจจะมีการลงมากับทดสอบบริเวณ 1,545 1,535 ในระยะถัดไปได้ค่ะ โดยวันนี้ให้แนวรับ 1,545 1,535 และแนวต้าน 1,570 1,575 นะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอื่นๆ อย่างที่บอกว่า SPDR นะคะ ยังคงขายออกอีก 2.11 ตันนะคะ มาถือที่ 1,181.42 ตันนะคะ ตัว ราคาน้ำมันนะคะ ปรับตัวลดลงทั้ง 2 ตลาดไม่ว่าจะเป็นของ Brent นะคะ หรือว่า NYMEX นะคะ ซึ่งมาปิดที่ของ Brent มาปิดที่ 104.30 และของ NYMEX ที่ 93.51 นะคะ ดาวโจนส์ยังคงปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ มาอยู่ที่ 14,865.14 จุดนะคะ บวกขึ้น 62.90 ซึ่งการปรับตัวขึ้นของดาวโจนส์นี้เองอาจจะผลักดันให้ Set 50 ในวันนี้ปรับตัวขึ้นตามได้แต่ เนื่องจากในช่วงหยุดยาวในช่วงสงกรานต์นะคะ อาจจะมีแรงขายออกมาทำกำไรของนักลงทุน ดังนั้นเมื่อเข้าใกล้บริเวณแนวต้านนะคะ 1,005 หรือ 1,015 อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้ เนื่องจากตัวสัญญาณทางเทคนิคเริ่มบ่งชี้ถึงการชะลอการปรับตัวขึ้นแล้วนะคะ สำหรับตัว silver เองนะคะทิศทางน่าจะใกล้เคียงกับราคาทองคำก็คือแนวโน้มเมื่อเข้าชนบริเวณแนวต้านก็จะมีการอ่อนตัวลงมาโดยให้แนวต้าน 28 และ 28.85 แนวรับ 26.88 26.64 นะคะ สำหรับตัว ค่าเงินบาทนะคะคาดว่าจะมีการทรงตัวหรืออ่อนค่ามาเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เริ่มพิจารณาดำเนินการดูแลสถานการณ์ค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดเนื่องจากแข็งค่าค่อนข้างมาก โดยให้แนวต้าน 29.3 29.45 แนวรับ 28.8 28.65 ค่ะ สำหรับตัวราคาน้ำมันอย่างที่บอกว่าเนื่องจากการคาดการณ์ความต้องการน้ำมันที่ปรับตัวลดลงอาจจะทำให้ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมาได้นะคะ โดยให้แนวต้าน 105.3 106.3 นะคะ และแนวรับ 103.7 103.5 ค่ะ Set 50 อย่างที่บอกว่าเนื่องจากดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นค่อนข้าง อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำ new high ใหม่นะคะ ดังนั้นตัว Set 50 เองอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่การปรับขึ้นเริ่มชะลอตัวลงนะคะ ดังนั้นระวังแนวต้านบริเวณ 1,500 และ 1,015 ค่ะ อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรในช่วงนี้นะคะ อีกทั้งช่วงวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์อาจจะทำให้ปรับตัวลดลงได้ค่ะ โดยมีแนวรับบริเวณ 995 985 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ Derivative วันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ